และนี่ก็คืออาณาเขตไทยนะฮะในช่วงสงครามโลกที่2นะครับจะสังเกตว่าด้านซ้ายของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเมียนมานะครับที่เป็นลูกน้องของประเทศอังกฤษนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นประเทศบาติลาดนั่นเองนะครับก็เป็นลูกน้องของอังกฤษเหมือนกันนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นฟานอินโดจีนนะครับก็จะเป็นลูกน้องของฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นมาเลเซียนะครับหรือมาลายานั่นเองนะครับก็อารยธรรมเนี่ยก็ถูกปกครองโดยอังกฤษเหมือนกันนะครับผมส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไชน่านะครับผมไชน่าก็ถือว่าเป็นอารยธรรมที่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับประเทศไทยเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ไหมในยุคสงครามโลกที่2ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มาครับก่อนเราเข้าไปในหน้าเริ่มเกมเนี่ยหรือเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของอาณาจักรสยามในยุคสงคราม World War II กันสักหน่อยละกันนะครับประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยรูปแบบระบอบราชาธิปไตยนะครับก็คือเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับแล้วก็นำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนานั่นเองนะครับซึ่งพระยาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนึ่งในคณะราษฎรนะฮะที่ยึดอำนาจจากร.7 มาแล้วก็ ทำการปฏิรูปประเทศนะครับแล้วก็ศาสนาของ พุทธศาสนาของประเทศไทยเนี่ยเป็นศาสนาพุทธศาสนานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยค่าอันดับชื่อเสียงของอารยธรรมเนี่ยอยู่ที่ 43 นะครับโดยชื่อเสียงทั้งหมดเนี่ยมันจะแยกสายออกไปนะว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านมหาอำนาจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านประสิทธิภาพของภาษีนะครับว่าการจัดเก็บภาษีของอยุธยาเนี่ยสามารถจัดเก็บได้ขนาดไหนแล้วก็บวกกับค่าแต้มทางด้านการทูตด้วยนั่นเองนะครับผมเมืองหลวงก็จะเป็นแบงคอกนั่นเองนะครับประชากรในเมืองหลวงเท่านั้นนะอยู่ที่ 552,000 นายนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจังหวัดตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ย่อยส่วนไปในเหมือนปัจจุบันอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือยังมีแค่54จังหวัดนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าในเกมก็ต้องมาดูกันอีกทีว่ามันยังมีจังหวัดไหนที่ไม่ได้มีนะก็จะสังเกตว่าก็จะมีน่านมีพวกเพชรบูรณ์พิษณุโลกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ประชากรที่มีรวมกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 15,127,511 คนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยอยู่ระดับที่249นะครับซึ่งมันเศรษฐกิจมันบ่งบอกเป็นตัวเลขนั่นเองนะแล้วก็เทคโนโลยีของเราเนี่ยอยู่ในขั้น71ไม่ต้องมาดูรอบข้างนะครับว่ารอบข้างเนี่ยยังเท่าไหร่นะอย่างเช่นยุโรปเนี่ย ยุโรปอย่างเยอรมันนี่ก็ยัง71นะแล้วก็ เดี๋ยวนะ
พ่องตาย
สตาลินไปพักรบกับอเมริกาตอนไหนวะไปรบกันตอนไหนวะอ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐานไปเข้าไปเริ่มในเกมกันเลยนะครับก็ ในเกมก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็เงินเริ่มต้นบวกที่ 1,403 นะครับแล้วก็บวกอยู่ที่เงินบวกต่อเดือนหรืออาจจะต่ออาทิตย์หรือมั้งบวกอยู่ที่18นะครับเราเนี่ยมีรายจ่ายก็คือรายได้ทั้งหมดของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยการจะเก็บภาษีของเราเนี่ยอยู่ที่32นะครับได้จากภาษีบวก 12% แล้วก็ได้จากเศรษฐกิจ 7.5 ได้จากการผลิตอีก 7.61 แล้วก็การก่อสร้าง 0.25 นั่นเองนะครับแล้วก็รายได้เสริม 4.8 เราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับจะเป็นเรื่องของค่าบำรุงกองกำลังทหารนั่นเองนะครับอยู่ที่ 7.73 แล้วก็ต้นทุนการวิจัยเนี่ยอยู่ที่ 0.22 นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าจะไปวิจัยแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ค่าบำรุงรักษาเขตอาณาเขตการปกครองน่าจะเป็นดินแดนสมมุติเราไปสร้างแบบ พวกป้อมอะไรเงี้ยเราก็จะแบบสร้างป้อมมันก็จะแบบบวกค่ากินค่า supply อะไรเงี้ยมั้งแล้วก็จะมีเรื่องของดอกเบี้ยด้วยซึ่งเกมนี้สามารถกู้ยืมได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อ ในประเทศที่แบบว่าทำสงครามมากๆก็จะมีภาวะเงินเฟ้อขึ้นมาแบบขึ้นมากระฉูดเลยนะครับแล้วก็รายได้เศรษฐกิจต่อเดือนเนี่ยดิ้นรนนะอยู่ในระดับดิ้นรนนะครับก็คือ เขาบอกเลยนะว่าระดับเศรษฐกิจของเราเนี่ยอยู่ระดับดิ้นรนนะก็คือเอาตัวรอดไปวันๆนั่นเองนะแล้วก็มีสามารถให้กู้ยืมได้ด้วยนะก็กู้ยืมได้นะตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนการปกครองได้ด้วยนะครับผมซึ่ง ขออนุญาตยังไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเริ่มเกมมาเนี่ยเราก็จะมาตั้ง ก็อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องเลือกคู่แข่งอย่างน้อย3คนนะฮะเอ้ย3ประเทศนั่นเองนะครับก็เลือกไม่ยากครับทิเบตก่อนเลยง่ายๆยืนยันไปครับทิเบตแล้วก็เอาเป็น ไอ้เหี้ยถ้าผมไปเอามาเลเซีย
เสียชีพ อย่าเสียศักดิ์ เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
แต่จริงๆมาเลเซียก็น่าสนใจนะมาเลเซียอังกฤษอ่ะแล้วก็เอาเป็นฟานแล้วกันฟานดีไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องคิดอีกทีเอาฟิลิปปินส์มาก่อนแล้วกันอ่ะฟิลิปปินส์ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเอาเป็นเมียนมาแล้วกันนะฮะโอเคเราได้คู่แข่งมาแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าสถานะปัจจุบันเนี่ยก็คือเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการวิจัยนะฮะการวิจัยก็ตอนนี้เนี่ยการวิจัยเราสามารถวิจัยมาถึงขั้นตอนนี้นะที่ใช้อยู่ก็คือรถถังนะครับเราต้องวิจัยเรื่องของสนามเพาะหรือเครื่องบินรบก่อนนะฮะซึ่งเครื่องบินรบผมก็ขออนุญาตวิจัยมาก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาสร้างสถานีการวิจัยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะแล้วก็มีอะไรอีกมีที่ปรึกษาที่เราสามารถโปรโมทขึ้นมาได้นะครับซึ่งที่ปรึกษาเนี่ยก็จะบ่งบอกก็ตามที่เขาเขียนเลยนะว่า ค่าที่ปรึกษาเนี่ยจะบ่งบอกอะไรแต่อะไรบ้างนั่นเองนะค่าใช้จ่ายกำลังพลต่อเดือนลดลงอ่ะผมเอาคนนี้เลยแล้วกันคนแรกนะแล้วก็คนที่2อันนี้จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองนะฮะเขาจะบอกอยู่ค่าใช้จ่ายในการเพิ่มภาษีประสิทธิภาพ-5นะฮะก็คือ จะเก็บภาษีได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโครงสร้างพื้นฐานผมเอานี่แล้วกันนะผมจะเอาโครงสร้างพื้นฐานต่อไปก็คือที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรมนะฮะด้านวัฒนธรรมเราก็จะเอาเป็น วิจัยต่อเดือนแล้วกันนะฮะวิจัยต่อเดือนอ่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของด้านการทหารนะก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการสิ่งก่อสร้างลบ 7.7 แล้วก็มีเหล่านายพลโจมตีแรงขึ้นบวกอีก 1% แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการสมัครรับเข้ากองทัพนะฮะอ่ะก็กดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีที่ปรึกษาก็ผมใส่ไปหมดแล้วแล้วก็หลักๆก็จะไม่มีอะไรละก็จะมีคะแนนที่ได้เปรียบอยู่ผมเอาเป็นเรื่องของ การขยายตัวเชิงรุกลบ 5% แล้วกันคือเกมเนี้ยเรายิ่งขยายมากๆใช่ไหมมันจะยิ่งติด debuff นะครับติด debuff มากขึ้นนะฮะก็คือติด debuff พอติด debuff มากๆเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะมีกบฏก็คือประเทศอื่นเนี่ยก็จะมองว่าเราเนี่ยแบบไอ้เหี้ยเนี่ยเริ่มจะยิ่งใหญ่เกินไปละ ต้องไปสกัมบอสักทีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอัพค่าตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยขอพัฒนาประเทศก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม นี่ครับแล้วพอเราเล่นไปสักพักใช่ไหมมันก็จะมีอีเวนต์มาให้เราด้วยนะครับอย่างเช่นอีเวนต์ที่ผมกำลังได้ตอนนี้ก็คือจุดสูงสุดของประสิทธิภาพด้านการเก็บภาษีนะครับถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะปรับปรุงแนวทางการจัดเก็บภาษีของเขตการปกครองซึ่งจะใช้กลยุทธ์ที่เป็นวัฒนธรรมและการเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยจัดเก็บรายได้ภาษีนั่นเองนะครับยอมรับการปฏิรูปไปเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลัง ทุ่มเงินกับการสร้างคือเงินผมมันเพิ่มเยอะไม่ต้องแปลกนะเพราะว่าคุณดูเวลาที่มันเดินเนี่ยครับฟุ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 บเห็นปะมันเงินแล้วเงินผมบวก22ต่อเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินผมจะขึ้นแบบไวมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาเน้นเรื่องของการก่อสร้างก่อนซึ่งสิ่งที่ผมก่อสร้างไปก็จะเป็นเรื่องของ อนุสาวรีย์ใช่ปะเออใช่อนุสาวรีย์นะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องมรดกรายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งเวลาเราก่อสร้างในเกมนี้เนี่ยเราจะก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันจะใช้ค่ามรดกรายเดือนด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสร้างไว้ก่อนแล้วก็ผมมีเงินอยู่พอสมควรผมก็จะเป็นเน้นเรื่องของการ มหาวิทยาลัยแล้วกันนะครับได้ค่าวิจัย10ต่อเดือนนะครับก็ขออนุญาตกดสร้างไปเลยแล้วกันนี่ฮะ มันก็จะสร้างไปก็ต้องรอใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าประเทศสยามเนี่ยเป็นประเทศที่เริ่มต้นนะฮะเพิ่งเริ่มต้นอาจจะใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนานครับระหว่างนี้เนี่ยเรามาดูพวกต่างชาติกันสักนิดหนึ่งนะฮะโซเวียตก็มีคู่แข่งเป็นอิตาลีเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสส่วน นาซีนะฮะก็จะมีคู่แข่งเป็นอังกฤษโซเวียตฝรั่งเศสพันธมิตรก็เป็นอิตาลีตอนนี้นั่นเองนะฮะ ส่วน จีนก็มีคู่แข่งเป็นฟิลิปปินส์ ฟ้าอินโดจีนแล้วก็จีนด้านล่างนะฮะส่วนเราก็เหมือนเดิมนะมีคู่แข่งแล้วก็มีคนทำลายความสัมพันธ์กับเราด้วยนะครับเป็นไอจีนตอนล่างนะฮะไอ้กงนี้ซึ่งผมก็อาจจะคิดว่าผมจะไปบุกอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะบุกรอดไหมแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นอารยธรรมใต้ควบคุมด้วยนะฮะกับไอ้พม่าซึ่งต่อให้ไม่ควบคุมเนี่ยทหารเขาอยู่ที่ระดับ18นะฮะส่วนเราเนี่ยอยู่ที่ระดับ14โอ้โหต่างกันฟ้ากับเหวฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องคิดดีๆฮะว่าจะสู้กับเขาไหวไหมนะฮะ อ่ะระหว่างนี้ก็จะยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าสำคัญนะครับก็รอไอ้ตรงนี้มันพัฒนาเสร็จก่อนเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับว่า ในยุคสงครามโลกที่2เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ตามประวัติศาสตร์นะครับ อย่างเช่นญี่ปุ่นบุกจีนในปี 1937 ก็เรียบร้อยครับ เกิดสะพานมาโคโปโลเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สะพานมาโคโปโลเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นชนวนนะฮะเหตุการณ์มันเป็นชนวนที่ทำให้จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยใส่เดี่ยวกันเลยแล้วกันนะถือว่ามันเขาเรียกอะไรฟ้าเส้นสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยสั่งให้จีนเนี่ยถอนทหารออกนะครับก็คือจีนก็ไม่ยอมแล้วเพราะว่าแมนจูกูก็เสียไปแล้วใช่ไหมล่ะกูก็แบบว่ากูก็ไม่ยอมมึงอีกแล้วเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องมาใส่เดี่ยวกูอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ตอนนี้ก็ใส่เดี่ยวกันเป็นที่เรียบร้อยนะกองทัพจีนเนี่ยมีอยู่ประมาณ43นะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีอยู่ที่71นะครับมันต่างกันฟ้ากับเหวซะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวผมว่าญี่ปุ่นน่าจะยื่นมาหาผมด้วยแหละคิดว่านะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ยุคแห่งอุตสาหกรรมนะครับอารยธรรมของเราเนี่ยกำลังพบกับยุคทองแห่ง หัตถกรรมนะฮะโดยมีช่างฝีมือผู้ชำนาญการในการสร้างสิ่งของสุดพิเศษที่จะช่วยยกระดับเสียง อ่ะนั้นก็รับไปละกันครับได้มรดกรายเดือนบวก30นะฮะแล้วก็แต่เงินผมยังน้อยอยู่นะเพราะว่าผมเอาเงินไปทุ่มกับมรดกหมดนั่นเองนะฮะแล้วก็ภารกิจสำเร็จด้วยนะครับเป็นภารกิจ เสริมสร้างระบบข้าราชการนะครับก็รับไปเลยครับเพิ่มประสิทธิภาพของประเทศโดยการสร้างอาคารบริหารสำเร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือเพิ่มคะแนนมรดกนะครับเพิ่มคะแนนมรดกของคุณในแต่ละเดือนเพื่อเสริมสร้างอารยธรรมและมรดกของอารยธรรมก็รับไปแล้วนะฮะต่อไปก็คือการกระตุ้นการวิจัยนะฮะก็การวิจัยผมก็บวกมาเป็น 31% ละ ก็จะวิจัยไวหน่อยครับแต่เครื่องบินผมนี่ใช้เวลาโคตรพ่อโคตรแม่นานเลยนะฮะ ระหว่างนี้ก็รอฮะเดี๋ยวผมอาจจะไปบุก เฮ้ย รู้สึกว่าเขาโดนสวนหรือเปล่าอันนี้คือโดนสวนใช่ไหมอันนี้น่าจะโดนสวนนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่ากันครับผม ท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นมันโดนขึ้นฝั่งวะเนี่ย
คุณว่ามีคนชอบพระพุทธเจ้าหมดทุกคนเลยเหรอ
ไม่หมด
พระเยซูมีคนชอบหมดไหม
ไม่หมด
แล้วผมจะไปแค่
อะคือแทบจะโตเกียวนี่แทบจะโดนยึดอยู่แล้วอะเนี่ยครับแล้วก็อะไรวะเนี่ยการทำสงครามนี่คือติดลบ 38% แล้วก็ คือยังไงอะ <laughs> มันไม่ค่อยตรงกับประวัติศาสตร์สักเท่าไหร่นะประวัติศาสตร์นี่คือญี่ปุ่นนี่เขาบุกไปแบบเต็มพิกัดเลยนะแต่คือ อะไรวะเนี่ยโอ้โหงี้ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เจียงไคเชกบอกหวานเจี๊ยบครับ แม่ญี่ปุ่นผม อยู่ๆก็จะแพ้สงครามเฉยเลยฮะ แต่ผมเนี่ยจะต้องไปตี ไอเนี่ยนะแต่ถ้าผมไปตีเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีนะว่าจะตีไหวไหม ผมไม่รู้จะสู้ไหวไหมนะฮะแต่ตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนละกันครับรอกันไป โอ้โหสงครามครับ แล้วอุดุเดือดดือทุยดุเดือดมากครับ ญี่ปุ่นกำลังจะแพ้ครับเดี๋ยวเรามาดูโศกนาฏกรรมของญี่ปุ่นกันบ้างนะฮะ โอ้ยเฮ้ยแต่เงินผมมันบวกไอ้นี่เกินว่ะเดี๋ยวผมขอสร้างเรื่องของเศรษฐกิจเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเอ้ยเศรษฐกิจไม่ต้องก็ได้มั้งเอาเป็นการจัดเก็บภาษีเหมือนเดิมครับจัดไปอัดไปเต็มพิกัด อัดไปเลยครับ เงินนี่คือผมไปกู้ยืมมานะไม่ต้องตกใจนะที่เงินมันเยอะนะเพราะว่าผมต้องการที่จะพัฒนาประเทศก่อนนั่นเองนะ โอเคญี่ปุ่นก็ผมคิดว่าที่ญี่ปุ่นน่าจะแพ้อันนี้ก็คืออะไรเนี่ยความก้าวหน้าด้านการวิจัยและคณะที่ปรึกษานะครับ ผมจะกดเร่งวิจัยไปเลยแล้วกันนะครับผมจะได้การวิจัยผมจะได้เครื่องบินมาไวๆเหมือนกับชาวบ้านเขาสักทีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีเครื่องบินที่ค่อนข้างช้านะพอเครื่องบินเราช้าเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้รบกับญี่ปุ่นปะ อันนี้ไม่ได้รบกับญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะลองไปสักนิดนึงนะอันนี้มีกองทัพอยู่ที่33อันนี้มีกองทัพอยู่ที่22ประเทศไทยมีกองทัพโคตรน้อยฮะ ญี่ปุ่นก็คงจะแพ้แล้วล่ะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่ากันครับผมอ๋อแล้วก็เราเนี่ยมี นายพลด้วยนะครับมีนายพลอยู่2คนนะครับตอนนี้ก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามกับคุณจรัญรัตนกูลนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะผมไม่คุ้นหน้าเท่าไหร่ครับแต่น่าจะอยู่ในคณะราษฎรเหมือนกันแหละฮะ ที่ช่วยกันยึดอำนาจนะแล้วก็รับสมัครนายพลก็มีแค่2คนครับมีจอมแต่อย่างน้อยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยังตรงต้นตำรับนิดนึงนะครับยังมีจอมพลป.กับไอ้คุณจรัญนะครับแล้วก็ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เละตุ้มเป๊ะครับผมไม่สามารถที่จะกอบกู้เอกราชตัวเองได้แล้วนะฮะทุกจังหวัด ทุกการสูญเสียนี่คือญี่ปุ่นเสียไปหมดแล้วนะฮะนี่ฮะตอนนี้ใกล้ที่จะแพ้เต็มที่แล้วแต่เขาก็ยังสนับสนุนอยู่นะแล้วผมก็ยังสนับสนุนเขาเขาก็ยังสนับสนุนผมอยู่นะอ่ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บผมขอพัฒนาประเทศอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะครับ ให้เราเนี่ยมีเงินบวกเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันผ่านมา3ปีแล้วผมยังไม่ได้ไปทำอะไรกับใครเลยครับเดี๋ยวให้เงินบวกเยอะๆกว่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเตรียมบุกเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยเรามาดูตอนที่เราบุกกันบ้างดีกว่าผมอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นเลยครับผม มาครับณตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปปั๊มกองกำลังทหารของผมเนี่ยมีอยู่ถึงประมาณ 5 6 7 8 92,000 นายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมประเทศแรกที่ผมจะบุกเนี่ยก็คือแถบจีนตอนบนก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะรบกับพวกสัมพันธมิตรณตอนนี้นะเขามีพันธมิตรด้วยนะเป็นพันธมิตรเป็นพวกเกาะไออยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่อยู่ทางด้านบนปะผมไม่สนใจครับปะเราประกาศสงครามกันเลยดีกว่าครับเพื่อยึดดินแดนของเขานะฮะ ไปครับแล้วก็ส่งกองทัพเราเนี่ยขึ้นเหนือครับไป ค่อยๆไปครับค่อยๆเดินกองทัพนี่ฮะกองทัพเราก็จะเดินไปแบบนี้ฮะช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่ เดี๋ยวผมว่านะเว้ยเวลาประกาศสงครามนี่เดี๋ยวใช้เพลงของสงครามเลยก็ได้มั้ง อ่ะผมให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเพลงของสงคราม นี่มันก็จะดูยิ่งใหญ่หน่อยนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ขออนุญาตยึดเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกองทัพเขาจะเดินไปไหนวะเนี่ย ผมต้องเอาไปรับก่อนวะไม่ได้ละ เฮ้ยโอเคสู้กันอยู่ คือที่ผมตีได้เนี่ยเพราะว่าผมมั่นใจนะว่ากองทัพเขาเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะผมก็เลยตีเขาได้นะฮะ โอเคขออนุญาตขึ้นฝั่งเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับแล้วก็สั่งแบบยึดทั้งหมดเลยไป ไม่น่ายากครับส่วนตรงนั้นเดี๋ยวผมต้องส่งกองทัพไปกำจัดก่อนนะฮะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้มันลบออโต้ดีไหมเนี่ย ด้านล่างนี่ปล่อยไปครับ36,000เนี่ยจะต้องกลับมากันตรงชลบุรีก่อนนะส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ขยายขึ้นไปทางด้านบนเลยฮะ เราจะต้องขยายแผ่นดินจีนก่อนเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นประเทศที่มีประชากรที่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับผม ยึดไปครับแล้วก็ เขาขึ้นจังหวัดของเราแล้วนะครับแล้วก็กำลังไปไหนไม่รู้แต่ผมน่าจะโหดกว่ามั้ง ไปครับเอ้ยเหมือนเขารู้ตัวนะเนี่ยใช่ไหมรู้ตัวนะเนี่ย ตบเลยละกัน ยังสู้ได้นะเนี่ย โอเคสู้ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวกำจัดกองทัพของเขาไปให้หมดเลยฮะอันนี้จะเดินขึ้นไปทางไหนเนี่ยอันนี้เดินขึ้นไปหนองคายเหรอ เฮ้ยเดินขึ้นไปอย่างนั้นได้เลยเหรอ อุ้ยเฟี้ยวว่ะสามารถเดินอย่างนี้ได้เลยอ่ะ โคตรโกง ขยายขึ้นไปครับ คือถ้าเรายึดแผ่นดินจีนได้ทั้งหมดนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นอะไรที่สบายมากๆฮะ โอเค สวยงามครับ ไปครับขยายดินแดน บุกยึดเพิ่มมากขึ้นส่วนด้านบนนี่ก็ไปเลยครับด้านล่างมาครับ ตอนนี้เราได้ 87% แล้วครับดูจากสกอร์ด้านล่างจบแล้วครับสงคราม แล้วก็ล่างความต้องการก่อนเลยฮะเราต้องการเกาะด้านล่างนี้ทั้งหมดครับแล้วก็ดินแดนทางด้านเหนือของคุณทั้งหมดแถบนี้ทั้งหมดฮะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอลากเองละกันเพราะว่าผมต้องการดินแดนทางด้านเหนือนะผมจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปชนกับไอ้พวกแถบตรงนี้ด้วยนะครับ บังคับข้อเรียกร้องครับนี่ฮะตอนนี้ดินแดนเราก็จะติดกับไอ้ตรงนี้นะฮะ ยูนานนะฮะยูนานเนี่ยไม่มีพันธมิตรด้วยนะครับแล้วก็มีแต่คู่แข่งนะครับแล้วก็มีสนธิสัญญาที่ไม่ลุกลานอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้สนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอากองทัพผมเนี่ยขยายเข้าไปเลยแล้วกันแล้วก็เวลาเรายึดอาณาเขตของชาวบ้านเข้ามาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเคลมด้วยนะครับนี่ครับทุกเขตต้องเคลมให้มันเป็นของของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถึงเวลาที่จะต้องไปประกาศสงครามกันนั่นเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผมคือระหว่างที่เราเนี่ยกำลังรอเคลมดินแดนที่เรายึดเข้ามานะครับก็มาดูฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับก็เยอรมันตอนนี้รู้สึกเหมือนจะยึดโปแลนด์ไปแล้วนะครับตามสนธิสัญญาไอ้กับโซเวียตนั่นเองนะก็คือแบ่งกันคนละครึ่งแล้วคือตอนนี้มันเกิดไอ้นี่แล้วป่ะเนี่ยปฏิบัติการบาบารอสซ่าแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม พักลบขอดูพักลบพักลบมีสหภาพโซเวียตด้วยนะครับก็คือจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนี่ยังคงรอดอยู่นะครับแล้วก็มีลั่นหุ่นเชิดอยู่อีกบานเลยนะส่วนอิตาลีก็ เงียบครับเป็นพันธมิตรกับเป็นพันธมิตรโอ้โหหน้าตา แปลกๆนะเราอะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวอังกฤษนี่คือกลายไปเป็น ใครไม่รู้จักอเมริกาล่ะอเมริกายังเป็นประธานาธิบดีแฟรงค์อยู่ฮะเป็นเบนจามินแฟรงค์อะไรสักอย่างนะฮะแต่เราเนี่ยใช้อาณาเขตในการเคลมนานมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตประกาศสงครามกับนี่เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ลดลบมันคือเวลาเราจะประกาศสงครามกับชาวบ้านได้เนี่ยเราจะต้องทำให้ค่าที่ติดลบตรงนี้นะฮะทำให้มันติดลบ30นะครับจะต้องติดลบไปได้30ก็ไป โอเคครับแล้วก็ประกาศสงครามครับ ลุยครับ อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตกด auto เลยแล้วกันนะครับก็เกมนี้เนี่ยสามารถใช้ระบบ AI auto ได้ด้วยนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเขาก็จะไปยึดกองทัพให้เราเองเห็นไหมเขาก็จะเคลื่อนทัพไปครับนี่ครับเราก็จะไปยึดดินแดนให้เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมนี่ฮะมีกองทัพอยู่ตรงนี้ปงเปงเรียบร้อยแตกครับ งั้นผมขอดินแดนตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วกัน คุณเชื่อไหมประเทศจีนเนี่ยหรือเจียงไคเชกเนี่ยมีกองทัพอยู่แค่ 40,000 นะครับซึ่งผมเนี่ยมีอยู่ตอนนี้เนี่ย 58,000 นะครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งยุโรปเนี่ยสหภาพโซเวียตเนี่ยมีอยู่ประมาณมีกองทัพแค่8เองครับ 8.5 เยอรมันล่ะเยอรมันตอนนี้มีกองทัพอยู่184นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็เราอาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อนนะเพราะว่าเราคงจะสู้เขาไม่ได้ในตอนนี้นะตอนนี้เราจบสงครามตรงนี้ไปที่เรียบร้อยกับยูนานนะครับก็เราขอดินแดนยูนานทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ดินแดนเราติดกับแผ่นดินจีนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอทูตตรงนี้หมดอีกครับจะหมดในปี 1950 นะครับก็อีกสักพักนึงเลยแล้วก็ Japan เนี่ยโดนแบ่งครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ Japan ทางด้านบนเนี่ยถูกเสียไปแล้วนะครับเป็นของ China ทางด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยยังเป็นของฮิโรฮิโตะอยู่ผมขออนุญาตไปเพิ่มความสัมพันธ์กับเขาเพื่อจับเดี๋ยว เขาไปจับมิตรกับเม็กซิโกแทนที่จะมาจับกับผมแต่ไปจับกับเม็กซิโกอย่างนั้นเหรอ โอ้ถ้าอย่างนั้นก็แย่หน่อยนะ อ่ะระหว่างนี้ก็เคมครับ คือเราก็เหมือน Hearts of Iron นะครับเราต้องเคลมดินแดนเข้ามาแล้วหลังจากเคลมเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศที่เรายึดเนี่ยเขานับถือศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาเดียวกับเราเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนศาสนาด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็กดเปลี่ยนไปเลยละกันครับ อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ไม่รู้จะบุกใครครับบุกประเทศจีนไหมประเทศจีนนี่น่าบุกมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอตีอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนละกันนี่ฮะอ่ะเจอกันอีกทีในปี 1950 เลยละกันครับผมว่าถ้าจะให้ผมรอมาบุกไอจีนตอนล่างเนี่ยผมว่ามันอาจจะใช้เวลานานเกินไปนะผมได้ทำการไปปั๊มกองกำลังทหารเพิ่มมาอีก 60,000 นายนะครับคือผมมาเล่นเกมนี้เกือบ100 ชั่วโมงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่แปลกนิดนึงนะถ้าผมแบบว่าจะแบบทำอะไรไวๆนะฮะอ่ะถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะตี China นะครับ China เนี่ยมีกองทัพอยู่แค่ 40,000 นายเดี๋ยวผมขอลองตีสักนิดนึงขอลองแบบทำลายความสัมพันธ์ดูก่อนละกันนะครับว่าถ้าเราทำลายความสัมพันธ์เนี่ยหรือเราประกาศสงครามใส่เขาเนี่ยมันจะมีใครเนี่ยเข้ามาช่วยเขาหรือเปล่านะครับขอลองดูซิประกาศสงครามรู้สึกเหมือนจะไม่มีนะฮะแต่กองทัพผมเนี่ยเพิ่งสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังพลผมจะมีแค่ 6,454 นายครับประกาศสงครามเลยฮะแล้วก็ผมเนี่ยให้ เขาเรียกว่าอะไร AI เราเนี่ยตีเองอัตโนมัติเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อด้วยกองทัพของเราเนี่ยยังไงก็เยอะกว่าแล้วก็มากกว่าอย่างแน่นอนครับแล้วนายพลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอมพลอดุลยเดชหรือจอมอดุลยเดชไอ้เหี้ยอย่าบ้าจอมพลอดุลยเดชเดี๋ยวเราต้องมาตีกองทัพนี้ก่อนนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ อุ้ยเยอะเยอะเยอะนะเนี่ยอุ้ยแต่ยังสู้ได้อยู่โอเค โอเคครับยังสู้ได้โอ้ไม่แย่ไม่แย่เกือบตาย โอเคครับ ส่วนด้านบน 60,000 นายก็ขยายไปเรื่อยเลย ถ้าเรายึดจีนได้เนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่สบายมากเลยนะครับ น่าจะจบแล้วแหละจีนนะฮะเดี๋ยวเราดินแดนตรงนี้มาก่อนแล้วกันนะเพื่อขยายอาณาเขตเข้าแผ่นดินจีนนะพอดีครับตีตรงนี้เสร็จก็น่าจะปี50พอดีนะครับซึ่งถ้าปี50ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถขยายเข้ามาในตรงนี้ได้อีกนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็ด้านบนก็อนุญาตเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเขาขยายอาณาเขตอาณานิคมไปนะครับ จีนไม่น่าจะสู้ได้แล้วครับเพราะว่าจีนไม่มีกองกำลังทหารเลยครับผมนี่ เขาเรียกว่าอะไรปั๊มกองกำลังทหารมากกว่าเขานะเรียบร้อยครับ 90% ผมขอความต้องการนะความต้องการที่ผมเนี่ยก็คือดินแดนแถบตรงนี้มาก่อนเลยแล้วกันนี่ฮะ แถบนี้ทั้งหมดครับ โหเอาได้เยอะมาก เรียบร้อยครับจีนครึ่งหนึ่งตกเป็นของอาณาจักรสยามนะครับ โอ้โหเยอะจัดเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างเขตปกครองเอาเดี๋ยวผมลืมค่าเกณฑ์ใช้975ไม่มีปัญหาครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมว่า EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่านะครับก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับจะได้มี EP ใหม่หรือเปล่าขึ้นอยู่ท่านผู้ชมละกันนะครับขอสัก 300-400 ไลค์ละกันนะครับถ้าถึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับก็ EP นี้เนี่ยก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม